วันนี้ผมจะมาสอนการปรับ ไมค์ในเกม HON นะครับ ที่คำว่าตัวเลือกหรือที่เป็นสัญลักษณ์รูปเฟือง พอคลิกคำว่าตรงนี้เสร็จปุ๊บให้ไปคลิกที่โหมดของเสียงดนตรี จากนั้นเลือกหา คำว่า Recording Driver และให้ทำการเลือก Microphone High Definition Audio นะครับ ที่ผม ที่มันขึ้นมาตอนนี้คือผมปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเครื่องไหนปรับเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะครับ หลังจากนั้น ก็กดนำไปใช้หนึ่งครั้งครับ แต่เครื่องผมทำการปรับเรียบร้อยแล้ว จะไม่มีผลอะไร แต่ถ้าจะเป็นสมมติถ้าเป็นเครื่อง ที่เพิ่งปรับการใช้งานครั้ง ครั้งแรก พอกดนำไปใช้ปุ๊บ ตัวเกมจะทำการรีสตาร์ท และจะกลับไปที่หน้า หน้าแรกนะครับ เหมือนตอนที่เข้าเกมที่จะมีโลโก้ Force Burn ครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่าน ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ